เมื่อธรรมชาติถูกทำลายจนน้ำเหือดแห้ง พื้นดินแตกระแหง สัตว์น้อยใหญ่ต่างเดือดร้อน กระต่ายอาสาไปร้องเรียนเทวดาผู้พิทักษ์ป่า
เทวดาเจ้าขา เทวดาเจ้าขา อดน้ำแทบตายวางวายคาป่าไม่มีสักหยดขอท่านรีบมาช่วยเหลือเหล่าข้าสัตว์ผู้ทุกข์ทน
ได้ยินเสียงโอดครวญไปถึงบนฟ้าบนสวรรค์โน่น น่าสงสารจริงๆ เพราะอดน้ำน่ะ ยิ่งกว่าอดอาหารนะ โลกนี้ทุกอย่างแปรปรวนเปลี่ยนไป ฝนไม่ตกตามฤดูกาล เวลาร้อนก็ร้อนจ้า จนปีกเทวดายังแทบไหม้ เอาเหอะเอาเหอะ ข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง
บ่อน้ำเทวดา สัตว์ทั้งหลายดีใจยิ่งนัก ต่างพากันมาดื่มน้ำดับกระหาย ให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า
พวกเจ้าสัตว์ทั้งหลายคงเห็นแล้วสินะ ว่ามนุษย์บางจำพวก ไม่รู้จักรักษาสิ่งที่ธรรมชาติให้ เขาใช้อย่างเดียว และทำน้ำสกปรกด้วย ดังนั้น เหล่าพวกสัตว์ป่าจงร่วมกันรักษาบ่อน้ำที่ข้าให้นี้เป็นอย่างดีด้วยเถอะ ตามนี้เลย
อ่ะเข้าแถวให้เป็นระเบียบ
ห้ามมิให้ทำน้ำสกปรก เคาะฝุ่นออกจากตีน กีบ ก่อนลงดื่มน้ำทุกครั้งนะ
ห้ามมิให้มนุษย์ทิ้งขยะในบ่อน้ำนี้
ต้องมียามเฝ้าบ่อน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การที่มียามเฝ้าและรักษากฎ จะช่วยให้เรามีน้ำสะอาดตลอดไป อืม ไหน ไหน สัตว์ตัวใดจะอาสาเป็นยามเฝ้าบ่อน้ำบ้าง
ข้าเองข้าเอง
อืม เจ้าลิงน้อย ดีมากๆ นับว่าเจ้าเป็นผู้เสียสละ จงรักษาบ่อน้ำนี้ไว้ให้ดีนะ
ขอบคุณท่านเทวดา
ขอบคุณ
บ่อน้ำเป็นของขวัญล้ำค่าที่เทวดามอบให้สัตว์ป่า คราวนี้ไม่อดน้ำแล้วนะ เอ๊ะ เรื่องยังไม่จบลงง่ายๆอย่างนั้นหรอกนะ เมื่อลิงอาสามาเป็นยามเฝ้าบ่อน้ำ เมื่อเจ้าลิงได้เป็นคนเฝ้าบ่อน้ำ มันก็เริ่มรำพอง
มอ กระหายน้ำจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนจะทำอะไรนะ
อืมก็ดื่มน้ำนะสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กีบใหญ่ๆของเธออาจทำตลิ่งพังแล้วขี้ดินจะร่วงลงน้ำสกปรก
มอ แต่ท่านเทวดาบอกให้ทุกคนใช้ได้นี่
เฮ้อเธอจะทำน้ำสกปรกฉันบอกไม่ได้ก็ไม่ได้สิไปชิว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 
มอมอไม่มีเหตุผลเลย
ที่เฝ้าอยู่
นั่นใครอะ
ข้าเอง
ข้าน่ะใครอะแล้วมาทำไม
ข้าจะตรวจบ่อน้ำ
ไปเลย กงการอะไรของเจ้า จะบอกให้นะข้านี่แหละเป็นผู้ดูแลบ่อน้ำนี้แต่เพียงผู้เดียว
ข้าหิวน้ำด้วย
หยุดเลย มนุษย์เหรอเจ้าน่ะห้ามเด็ดขาด พวกเจ้าน่ะชอบทำน้ำสกปรก บ่อน้ำนี้เป็นของเทวดาและข้าเป็นผู้ควบคุม ออกไปไป
เจ้า
เจี๊ยกเจี๊ยกท่านเทวดา
เจ้าเข้าใจผิดไปซะแล้ว ข้าให้เจ้าดูแลรักษาบ่อน้ำ ไม่ใช่ให้เจ้าครอบครองมันแต่ผู้เดียว เจ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อน อดน้ำเกือบตาย ข้าขอไล่เจ้าออก
ฮะอะท่านว่ายังไงนะ
ลิงร้องฮะ ไม่เชื่อหูตัวเอง แต่มันถูกเทวดาไล่ออกจากการเป็นยามผู้ดูแลบ่อน้ำจริงๆ เหตุเพราะมันวางอำนาจจะเป็นเจ้าของบ่อแต่เพียงผู้เดียว ให้ลิงออกไป สัตว์ต่างๆก็ได้ดื่มน้ำดับกระหายสบายใจ แต่เทวดาก็ยังเห็นว่าควรจะมีสัตว์อาสาเฝ้าบ่อน้ำนี้สักตัว จึงประกาศหาอาสาสมัครอีกครั้ง
ฉันเอง ฉันอาสา
เจ้าทำได้หรือเจ้ากบ
เอออบอบฉันชอบบ่อน้ำมากเลย ฉันจะเฝ้าอยู่ลึกๆ คอยดูแลบ่อน้ำ ถ้าใครทำสกปรก ฉันจะร้องเตือนอบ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 
อืม และที่สำคัญอย่าลืมด้วยว่า
อบ ให้ทุกคนได้ใช้บ่อน้ำโดยไม่สร้างความเดือดร้อนแก่ส่วนรวม อบอบ
อืม ท่าทางจะได้ผู้เฝ้าบ่อน้ำที่ดีแล้ว คราวนี้ข้าคงวางใจได้
รับรองว่าฉันจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่ๆ
นับตั้งแต่กบมาเฝ้าบ่อน้ำแทน สัตว์ทุกตัวก็ได้ดื่มน้ำ ได้กินน้ำในบ่ออย่างมีความสุข เมื่อมีใครทำน้ำสกปรก มันก็จะร้องเตือนเสียงดังอบอบ อบอบ ตั้งแต่นั้นมา กบจึงอาศัยอยู่ในบ่อน้ำ และเราก็มักจะได้ยินเสียงอบอบ อบอบเสมอ
ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพัดสักประเดี๋ยวเด้
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
แดะเดี๋ยวแดะเดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะ แล้วจะกลับมานะ